ขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับออกมาแล้วครับสีเหลืองนะครับนักกีฬาเปตองหญิงนะครับนักกีฬาเปตองหญิงคู่ชิงชนะเลิศ ที่เขาได้เข้าชิงนะครับนักเปตองนะครับขอให้ไปที่สนามการแข่งขันเดี๋ยวนี้ด้วยครับ การแข่งขันทุกประเภทนะครับให้ไปพร้อมที่สนามด้วยนะครับไม่ไปครับจะดูเชียร์ เพราะว่าผู้แข่งขันก็คือผู้เชียร์นี่เอง รับชมต่อครับกับสีเหลือง
ไม่น่าเปลี่ยนจังหวะกลองเลย จังหวะนี้ ไม่น้องตีพลาดบ่อยไง น้องตีพลาดบ่อย แต่ก็มีความคิดสร้างสรรค์
โอ้คุณยายไก่
เห็นไหมกองเงียบนะ
หนูร้องได้ไหม
นักเรียน
หนูร้องเลยอ่ะ
แม่
เราเป็นนักกีฬา
หลายอย่าง
อยู่ม.6แล้วไม่ไปอ่านหนังสือสอบแพทย์อ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสครับ
วางเราพลาดโอกาส ที่จะได้อ่านหนังสือสอบวันเต็ม
พอเราเนี่ย
เพราะผมที่ยินนี่ไม่ไปสอบแพทย์กันหมด
ทั้งแปดทิศร่วมเนรมิตสรรสร้างโดนจิตใจท่านคณะกรรมการ
เริ่มมั่วแล้ว
ให้โปรดปรานสีเหลืองทุกวัน
ผู้ชายเมียโยอยู่ม
เออตรงแล้ว
เรือไม่ทัน
สงสารกางเกงลีดอ่ะ
สงสารร้าน
ว่าเสียงสีเสียงดังไหม ไม่
คนไข่มุก
รอฟังสีม่วงเนี่ย
รถคันสีแดง
ธรรมดา
แกจะมา
อ๋อรู้แล้วถุงมือสีเหลืองมันไม่เด่น
อ๋อคนที่สี
ลงสนามชิงชัยไม่ท้อถอย ฝีมือด้อยยอมรับไม่หุนหัน แม้ชนะไม่เยาะเย้ยผู้แพ้พลัน เธอและฉันชิงชัยแค่ในเกม
เพลงมา
ลุกลุก
สีเหลืองนี่ สีเหลืองใบกับสีเหลือง หนาเครื่องใส่ ไม่อัพมันดี หมอสีเหลืองกับสี แดง
ชอบเพลงนี้ น่ารักอ่ะ
เขียวพอเป็นมา
น่ารักอ่ะ
อยากกินเงี้ยมีนิ้ว
1 2 3 ลีด 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 3 4ไม่มีดนตรีดานในสันดานเป็นคนชอบกลนะ
ไอ้ที่มันมีเรื่องนั้นใช่ไหม
ผม
เพลงอะไรแปลกๆเยอะแยะเลย มันเพลงตรงกลาง โอ้โห มาก
เราอยู่สีอะไร เราอยู่สี
อยู่สีฟ้าครับ
อ่า
ขอขอบคุณคณะกรรมการ ขอขอบคุณคณะกรรมการ สามสี่ สีเหลืองขอบคุณค่ะ
ได้เลือดแล้วแมว
ขอเสียงปรบมือให้สีเหลืองด้วยนะครับ สุดยอดสวยสดงดงาม